สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบายบายสไตล์โก้นะครับ นี่มา รดน้ำข้าวโพดนะครับ อายุ วันนี้ก็8วัน ครับ พันธุ์ข้าวโพดที่ใช้ก็คือ NK ครับ S7328 นะครับ นี่มัน การงอกก็ถือว่า ดีครับ แสงอาจจะจ้าหน่อย ครับ นี่ก็รองพื้นด้วยปุ๋ย 16 88 นะฮะ หรือว่า 16 20 0 ก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ปุ๋ยแพงมากครับ นี่ ให้น้ำครับ น้ำหยด ก็เอาชุดนี้เป็นชุดแรกก่อน แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเดือน กรกฎาคม นี่ก็เป็นชุด2ก็จะเป็น ตามฤดูกาล ครับ นี่สาย สองตา สองรู ขนาด30เซนนะครับความห่างจากกัน30เซน เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงครับม้วนละ600 1,000 เมตร สวยครับงาม แต่ต้องระวังหนอนหน่อย <laughs> ช่วงนี้หนอน ระบาด ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆมา ครับ